ทำเอาศิลปินตลกรุ่นใหญ่อย่างหม่ำ จ๊กมกต้องคิดหนักตัดสินใจอยู่นานเลยทีเดียว และในที่สุดก็ใจอ่อนยอมทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนังตาตกที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต
เนี่ยถ้าด้านการแพทย์อ่ะเราก็จะเชียร์ให้ให้เก็บไว้ หมายถึงว่าเก็บเก็บหนังขึ้นไปให้ได้ เพราะว่า
อืม
ไม่งั้นนะคือเราใช้ชีวิตเริ่มยาก
อืม
พี่หม่ำการที่พี่หม่ำมีริ้วรอยข้างบนอ่ะเกิดจากการที่พี่หม่ำต้องพยายามเลิกคิ้วนั่นแหละค่ะ
อื
เออเลิกคิ้วเพื่อที่จะให้เรามองสว่างสว่างไงคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลังจากการทำตาเนี่ยพี่หม่ำจะรู้สึกเลยว่าอ๋อลุงนี้ทำมาตั้งนานแล้วเพราะว่า
ม
ค่ะ
มันเห็นชัดขึ้นเราไม่
อืม
อ๋อตาจะเปิดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ต้องเลิกคิ้ว ใช่ใช่มันจะเห็นชัดขึ้น
จริงๆแล้วตรงหน้าผากเมื่อก่อนก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ
อ่าสังเกต
ค่ะ
ช่วงที่มาทำหนังนี่แหละสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนี่แหละเพราะ
ไหมคะ อืมอืมอืม
พอเวลาตัดต่อหนังปั๊บมันดูซ้ำๆซากๆมันขมวดคิ้วมันมัน
ขมวดคิ้ว
เครียด
โอ้เนี่ยได้ชัดมาก
เออเออ
เครียดกับภาพยนตร์ใช่เครียดกับภาพยนตร์บางทีมันตัดต่อ
เลยค่ะ
ค่ะ
ดูไปดูมาดูไป
ค่ะ
สักสิบแปดสิบเก้าปีนะ
ค่ะ
ย้อนรอยเอาตัวเองมาดูมาดูตัวเองตอนที่
ค่ะ
หลังจากสิบเก้าปีที่แล้วนั้น
อืม
ยังไม่เยอะเท่านี้นะช่วงมาทำหนังคงจะ
อืม ค่ะ
มันเวลามันตัดต่อหนังเวลามันดูหนังมันต้องดูซ้ำๆซากๆแล้วมันทำให้
ค่ะ
อืม
เรารู้สึกเครียดกับปลายปลายตรงนี้มันก็ขมวดไปแล้วกันไปกันไปกันมันก็เลยเป็นมาเรื่อยแบบนี้
ค่ะ
อื
อืม
มคือทีนี้อย่างเคสอย่างพี่หม่ำเนี่ยค่ะหมอจะไม่ตัดสินใจไม่ไม่ฉีดโบท็อกซ์หน้าผากเลยนะคะเพราะว่าหน้าหน้าผากเนี่ยจะมากดตาให้แย่ลง
อืม อืม
ค่ะอาจารย์
นะคะ วันนี้ได้รับคำสั่งมาจากคุณหมอตาที่จะทำตาเนี่ยค่ะว่าให้คลายกล้ามเนื้อให้หน่อยเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่พี่หม่ำเกร็งกล้ามเนื้อรอบตาไปทั้งหมด
คลาย คลายกล้ามเนื้อหมายถึง
ใช่คือเราก็จะฉีดโบท็อกซ์นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะให้คลายฉีดใช้เข็มเล็กที่สุด
อืม อืม อืม
ที่สุดที่มีในโลกนี้
<laughs> เพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่หม่ำกลัวเข็มมาก
อืมเมื่อเพิ่งฉีดวัคซีนมาเข็มที่สี่เนี่ยบางทีก็โอ้ย
และล่าสุดลูกสาวคนสวยอย่างเอ็มบุษราคัมก็ได้อัปเดตภาพคุณพ่อหลังทำศัลยกรรมออกมาให้ชมกัน โดยเอ็มบุษราคัมได้มีการโพสต์ภาพคุณพ่อขณะวิดีโอคอลที่ตอนนี้ได้ทำศัลยกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังมีภาพปิดแผลอยู่และยังชูสองนิ้วสู้ๆลงในอินสตาแกรมพร้อมด้วยข้อความว่าคุณเพชรทายกับการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตทางคลินิกรู้สึกยินดีมากเลยเพิ่มแพ็กเกจตัดไข่ใส่นมให้พ่อด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูเลยว่าหม่ำ จ๊กมกจะหล่อขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนต้องติดตามกันครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ